สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ เป็นการรวบรวมเลขเด่นจาก 20 สำนักนะครับ ก่อนจะมาว่ากันงวดวันที่ 16 เมษายนที่จะถึงนี้ ก็ย้อนกลับไปดูเมื่องวดวันเสาร์ที่ 1 เมษายน 2568 บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัววงสีแดงนั่นก็คือตัวที่เข้าตามเป้านะครับ ผลปรากฏออก 687 นะครับ สรุปเด่นไปนะเด่น 8 รอง 9 ก็เข้าที่เลข 8 นะครับ หากท่านไม่ชื่นชอบ การวัดกำลังเลขก็เลือกชมเอาสำนักหนึ่งสำนักก็ได้ตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปก็มาว่ากันในงวดนี้นะครับ งวดนี้ออกช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ตรงกับวันพุธที่ 16 เมษายนนะครับ เป็นวันหยุดชดเชยด้วยนะครับ วันที่ 16 เมษายน วันพุธที่ 16 เมษายนนะครับ 2568 รวบรวมไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อไปก็มาดูการวัดกำลังเลขดูเลยนะครับ จาก 0 ถึง 9 นะครับ เลข 1 นะชนกัน 10 นำโด่งอยู่ตัวเดียวนะครับ รองลงมาคือเลข 7 ชนกัน 8 นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปกันเป็นเลขเด่น 1 รอง 7 นะครับ ก็เลือกชมเอาตามอัธยาศัยนะครับ หากท่านไม่ชื่นชอบ การวัดกำลังเลขก็เลือกชมเอาสำนักหนึ่งสำนักก็ได้ ก็สำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปก็มาดูข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวกันบ้าง งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ดูได้ตามภาพนะครับ หวยออก 36 สรุปไปก็ไม่เข้าตามเป้านะครับ แต่ก็มี 6 กับ 3 บ้างประปรายนะครับ หากท่านไม่ชอบการวัดกำลังเลขก็เลือกชม เอาสำนักหนึ่งสำนักใดก็ได้ตามอัธยาศัยครับผม ต่อไปก็ เป็นการ รวบรวมข้อมูลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับงวดประจำวันพุธที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามภาพนะครับ ต่อไปก็จะมาวัดกำลังเลขกันดูนะครับจาก0ถึง9ผลปรากฏว่าเลข8ชนกับ12นะครับเลข5ชนกัน8นะครับ ก็สรุปไปเลยก็คือเลข8นะครับ รอง5ครับผม ต่อไปก็เป็นผลงานของอาจารย์พิชิตชัยนะครับ ก็เลือกชมเอาได้หากท่านต้องการผลงาน ของท่านก็ลองย้อนดู กลับไปย้อนดูวิดีโอย้อนหลังดูได้นะครับว่าผลงานเป็นอย่างไร โดยดูสัก 2-3 งวดดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับหากไม่ดีท่านก็ควรจะผ่านไปเลยนะครับ ต่อไปก็อีกอาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์ไม้เอกนะครับ ผลงานก็ดีพอสมควรนะครับ งวดนี้สรุปให้เด่นข้างบน5กับ6ข้างล่างก็5กับ6อีกนะครับ ข้างบนฟันไปที่เลข6นะครับ ข้างล่างฟันไปที่เลข5ก็เลือกชมเอาตามอัธยาศัยนะครับตามคู่ชุดนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าไป36นะครับแฟนๆก็ ถูกหวยร่ำรวยกันไปตามๆกันนะครับ งวดนี้จะเป็นอย่างไรจะเข้าตามเป้าอีกหรือไม่ก็ลองเลือกชมดูนะครับ หากท่านผู้เข้ามารับชมใหม่ ยังไม่รู้ว่าผลงานท่านเป็นอย่างไรก็ลอง กลับไปดูย้อนหลังดูวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับ ถ้าผลงานดีก็ติดตามกันต่อไปถ้าหากว่าผลงานไม่ได้ ดีไม่ได้เรื่องก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วยกด ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็ว ทันต่อเวลานะครับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม